สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้สำหรับขับไปบ่นไปนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับจะไปเปลี่ยน เอ่อ เซ็ตโซ่สเตอร์หน้าหลังนะครับ ที่ร้านโฮมกะลาดมีนบุรีนะครับผม เป็นร้านประจำของผมเนาะ ที่ผมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสเตอร์หลังมันเป็น สี่สิบสอง นะครับ ผมรู้สึกว่าผมขับในเมืองมันกระโชกโฮกฮากเกินไปนะครับ ผมไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบกระแทกคันเร่งเท่าไหร่นะครับ มันทำให้ผมขับในเมืองลำบากนะ สำหรับคนที่ชอบก็จะสนุกนะครับ ถ้าสเตอร์หลัง สี่สิบสอง มันจะพุ่งดีนะครับ แต่ผมไม่ได้แบบสายนั้นนะครับ ก็เลยจะไปเปลี่ยนเป็น อ่า สี่สิบเอ็ด ฟันนะครับ คือ คือเป็นค่าโรงงานนะครับ แต่ตอนนี้เราขับรถกันก่อน วันเสาร์นะครับเนี่ย เส้นเลียบด่วนอย่างติด โอเคครับ ก่อนรับชมนะครับ ผมรบกวนฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์และคลิปต่อๆไปนะครับ ฝาก TikTok ด้วยนะครับผม ช่วงนี้กำลังทำ TikTok อยู่ ยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ไม่ไม่ได้มาด้วยกันโถพี่
อะไรครับเนี่ย ปกติวัน วันเสาร์รถจะโล่งนะครับ ตรงเนี้ย ตรง เอ่อ สะพานข้าม เอ่อ เส้นลาดพร้าวนะครับ แต่ดูข้างหน้าสิครับทุกคน รถติดจัด วันเสาร์จริงปะครับเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆมุดไปแล้วกันนะครับ ขับไปเรื่อยๆดีกว่าครับ อย่าขับเร็วเลยแบบนี้ ค่อยๆไป ไหลไป ใจเย็นครับโอ้ย รถติดเกิน กะว่าจะมาแบบ เอ่อ เปิดคันเร่งนิดหน่อย ไม่ได้เปิดแล้ว รถติดจัดนะครับวันนี้ เขามีงานอะไรกันที่เซ็นทรัลหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไปครับ ค่อยไปครับ มุดไปเรื่อยๆครับ ใครว่า r1 มุดในเมืองไม่ได้นะครับ นี่ดู ดู ดูคลิปนี้ได้เลยครับ ไปได้หมดนะครับ ถ้ามุดแบบตรงๆแบบนี้นะ โอ้ยใจเย็นพี่น้อง โอ้ย แต่ถ้ามุดแบบหักซ้ายหักขวาผมว่า น่าจะไปยากนะ เพราะวงเลี้ยวมันกว้าง โอ้โห มองข้างล่างแล้วแบบท้อใจ โอ้ รถกลับได้ไหมครับเนี่ย โอเค ค่อยๆไปแล้วกันนะครับ เราก็ไม่ต้องรีบแล้วกัน ร้อนก็ร้อน แต่รีบไม่ได้ ค่อยๆไปเอา โหทุกคนผมรอวนรถตรงนี้เป็นเกือบห้านาทีแล้วครับเนี่ยไฟเขียวฝั่งนู้นนานจัด รถอย่างเยอะ ไม่ใช่ผมแบบไปยังไงอะ วนเหมือนแบบหักไปทางขวาอย่างงี้ไปยังไงก่อนมันเลี้ยวกว้างไปไม่ได้อีก ก็ต้องรอต่อไปครับ ร้อนก็ร้อนร้อนขาก็ร้อน อากาศก็ร้อนไฟแดงก็นานไม่ได้พักที กว่าผมจะหลุดจากโซนนั้นไม่ได้นะครับ ผมเลยแบบโอ้โฮอากาศร้อนจัดเลยไม่อัดคลิปต่อเลยครับเพิ่งมากดอัดนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายครับไปทางเส้นมีนบุรีแล้วเส้นนี้รถจะน่าจะไม่ติดแล้วครับเพราะว่าผมผ่านเลียบด่วนมาแล้วนะ ค่อยๆไปครับพี่พี่ใจเย็นนะ ขออนุญาตขึ้นขวาหน่อยครับขอบคุณครับไป รถโล่งแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยขับเร็วเหมือนเดิมนะครับก็ไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ อืมทางมันโล่งดีจริงๆครับเส้นนี้ในมีนบุรี อ่ะสักหน่อยแล้วกัน ไป พอพอครับพอครับใจเย็นใจเย็นครับขึ้นสะพานครับ ไปเราจะพุ่งไปด้านหน้าไป พอพอใจเย็นๆครับ อันตรายครับอันตราย มันกระโชกโฮกฮากผมไม่ชอบนะครับไปเรื่อยๆ ขอขึ้นขวาหน่อยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไปทางไหนครับซ้ายขวาผมไปซ้ายนะขอบคุณครับ ไป นี่โค้งแบบออสซี่ ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่อะรถไม่ไปเลยครับผม ไปถึงแล้วครับ เลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วครับร้าน พี่บอมนะครับหรือร้านโฮมกาลาดก็จะอยู่ในเหมือนเป็นเอ่อโครงการหมู่บ้านนะครับแต่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยแต่เรา ขับไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ในชุมชนก็พยายามอย่าขับเร็วกันนะครับ ทางม้าลายเยอะด้วยนะครับเอาโอ้โฮเกือบนึกว่าพี่เขาจะไม่ขึ้นขวานะครับ ไป อ่า นะครับฝั่งซ้ายนี่ถึงแล้ว
สวัสดีครับ ไม่ไม่ได้มาด้วยกันโถพี่
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ร้านพี่บอมนะครับ หรือชื่อร้านว่าโฮมกาลาดมีนบุรีนะครับ อยู่มีนบุรีแถวโลตัส วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์ ตอนแรกมันติดมาเป็น สี่สิบสอง นะครับ ผมรู้สึกว่าผมขับในเมืองมันกระชากโค้งห้าเกิน ก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นเนี่ยเพื่อนเห็นปะมันจะเป็น ห้าสองศูนย์ สี่สอง นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนเป็น r1 นะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นตัว สี่สิบเอ็ด ก็คือเหมือนเป็นค่าเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนสเตอร์หน้าก็เป็น สิบหก เหมือนเดิม ผมก็เลยเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับ ก็คือมีโซ่ มีสเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบนะครับว่าการขับสเตอร์ สี่สิบสอง กับ สี่สิบเอ็ด เนี่ย โจทย์ใช้งานในเมืองเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ถึงผมต้องเปลี่ยนนะ
หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะขับไปทำงานเลยนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้กลางวันผมจะไปเส้นสุขุมวิทนะครับ เพื่อลอง แต่ผมก็ลองมาแล้วแหละ ก็ feeling มันก็จะไม่กระชากเหมือน สี่สิบสอง นะครับ แต่ r1 มันก็จะกระชากอยู่ดีนะ รอบต้นยังไงก็กระชากครับ แต่มันก็กระชากน้อยลงนะครับ ต้องขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายตอน อ่า พี่บอมทำการเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าผมชาร์จแบต GoPro ไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เดี๋ยวเรามาลอง feeling กันขับนะครับ ว่าเป็นยังไงระหว่างสเตอร์ สี่สิบสอง กับ สี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนข้างหน้าก็ สิบหก เหมือนเดิม วันเสาร์นะครับ รถติดทั่วกรุงเทพจริงๆนะครับ ไปเส้นไหนก็ติด อันนี้เส้นไปพระรามเก้านะครับ ตอนแรกเอาไงดี ไปซ้ายหรือไปตรงดี ไปเส้นพระรามเก้าหรือสุขุมวิท ยังไงก็ต้องผ่านสุขุมวิทอยู่ดี ขึ้นไปทำงานก็เอาเฮ้ย พี่ตกใจหมดนะฮะ งั้นก็เอ่อ เอาไงดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ่อ ไป ไปซ้ายแล้วกัน ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ ไป ก็เดี๋ยวไปเส้น อ่า เอกมัยนะครับ เดี๋ยวเราตัดเข้าทองหล่อเหมือนเดิมนะครับ เอ้า เส้นนี้รถโล่งจัด เอาไงดีทุกคน เปิดหน่อยไหม เล่นหน่อยไหม เดี๋ยวลองดูนะ เกียร์สองแล้วกัน เรา เดี๋ยวเราเล่นเกียร์สองพอครับ ไป สุดมันเกียร์สองเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้มองไปนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ไม่ได้มอง แต่รู้สึกว่ารอบมันไหลขึ้นนะพอเป็นสเตอร์สิบเอ็ด รถติดเหมือนเดิมลงมารถติด โอเคนั้นเดี๋ยวผมตัดตัดตรงนี้เลยครับเดี๋ยวไป ฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมเอ่อเพราะว่าผมอัดเอ่อ จะอัดคลิป ข้อมูลเพิ่มเติมไว้เลยครับ โซ่สเตอร์ O-ring X-ring อะไรพวกเนี้ยผมว่าจะอัดไว้แต่ว่าไม่ได้ช่วงข้อข้อมูลเชิงลึกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ใจเย็นพี่ ผมไปก่อน <laughs> ขอบคุณครับก็เป็นแนวทางนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย
ครับผมหลังจากที่ผมเปลี่ยนโซ่สเตอร์หน้าหลังเสร็จนะครับ ก็คือหน้าเป็นสิบหกหลังเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับตอนแรกเป็นสี่สิบสองนะครับ ส่วนโซ่จะเป็นของ rk นะครับรุ่น เอ็กซ์ เอส โอ นะครับ เป็นตัว X-Link นะครับพูดง่ายๆนั่นแหละ ส่วนความต่างระหว่างโซ่ O-ring กับ X-Link นะครับก็จะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับก็คือ X-Link มันจะมันจะเก็บพวกสารหล่อลื่นได้ดีกว่า O-ring นะครับ ก็พวกแรงเสียดทานอะไรมันก็จะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามัน เป็นยังไงก็คือผมส่องไฟให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย ตรงระหว่างข้อต่อโซ่นะฮะ มันจะมีเหมือนยางดำๆนะฮะจริงๆไม่ใช่แค่ยางธรรมดานะครับถ้าตัดเข้าไปข้างในมันจะเห็นพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับไว้เก็บ ไม่ให้สาร เพื่อไม่ให้สารหล่อลื่นโซ่ต่างๆหายนะครับมันก็จะยืดอายุการใช้งานของโซ่นะครับตัว O-ring กับ X-Ring นะครับ ส่วน X-Ring นะครับ มันก็จะมีพอเราตัดไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวรองเนี่ย ที่เก็บ เพื่อไม่ให้สารหล่อลื่นหายนะครับ ตัดเข้าไปข้างในก็จะมีเหมือน เป็นตัว X อีกทีหนึ่งครับเหมือนเป็นเส้นอะไรทุกอย่าง มันก็จะเก็บได้ดีกว่า O-ring นะครับก็ยืดอายุการใช้งานได้ดีกว่าพอสมควร โอเค ส่วน feeling การขับนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่กระชากโค้งห้างนะครับเหมือนตอนที่ผมใส่สี่สิบสองอยู่เนาะ ตอนใส่สเตอร์หลังสี่สิบสองรู้สึกขับในเมืองมันมันกระชากโค้งห้าเกินไปนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบขับรถแบบ กระชากเกินนะครับแบบท้องหนักๆเนี่ยผมเป็นคนขับรถเรื่อยๆนะฮะแบบว่าค่อยๆเปิดคันเร่งไปเรื่อยๆไม่ใช่เปิดแบบสุดแบบนั้นนะฮะ ผมไม่ใช่สายแบบ เขาเรียกว่าอะไรกระแทกคันเร่งเท่าไหร่นะครับก็จะไปเรื่อยๆของผมค่อยเปิดรอบปลายๆกลางๆเลยนะฮะ ก็ สรุปก็คือสเตอร์หน้าสิบหกฟัน หลังสิบเอ็ดฟันนะครับแล้วก็โซ่เป็นของ rk นะครับตัว ห้าสองศูนย์ เอ็กซ์ เอส โอ นะครับ ข้อดีข้อดีอย่างสำหรับใส่รถสเตอร์หลังที่เป็นเป็นค่าเดิมนะครับก็คือ เวลาเราขับออกทริปแบบเนี้ยอย่างเช่นเรายืนพื้นที่ หกพัน รอบนะครับความเร็วมันก็จะมากกว่าที่ใส่สเตอร์หลังในสี่สิบสองนะครับอย่างเช่นเอ่อสมมติยืนพื้น หกพัน รอบความเร็วอยู่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับที่สมมตินะครับ หนึ่งร้อยห้า สิบ ที่สเตอร์สี่สิบสองนะครับ ได้ร้อยห้าสิบใช่ไหม ถ้าเป็นรถมาสี่สิบเอ็ดอาจจะได้ประมาณร้อยห้าสิบห้าหรือร้อยหกสิบอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่รอบหกพันรอบเท่ากันนะครับ อันนี้คือสมมุตินะครับว่ายืนพื้นหกพันรอบก็ประมาณนี้ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเหมือนเดิม จะได้คิดคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ หรือเพื่อนอยากความอยากชมคอนเทนต์อะไรก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับ ชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย